จ้าสวัสดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องบอนสีบ้านป้านันนะคะ มาเจอเจอกันเช้าเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้เนาะวันนี้นะคะ วันนี้ป้านันก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆแบบในราคาเบาๆนะคะ ในราคาเบาๆ คือ ห้าสิบ บาททุกต้นนะคะ ห้าสิบ บาททุกต้นนะคะ ห้าสิบ บาทค่าส่งนะคะ ต้นแรก ห้าสิบ ต้นต่อไปบวก สิบ นะคะ ส่งปน อี เอ็ม เอส ให้นะคะ ส่งปนนะคะ เพื่อนๆจ๋าได้ทั้งโอนและปลายทาง เพื่อนๆท่านใดชมคลิปแล้วก็อย่าชมเพลิน เตรียมสมุดปากกาจดด้วยนะคะ วันนี้ป้านันมาจัดโปรให้อีกแล้ว ต้นละ ห้าสิบ บาท ต้นละ ห้าสิบ บาท ซื้อครบ สิบ ป้านันแถมให้หนึ่งเลยนะคะ ซื้อครบ สิบ แถมให้หนึ่งนะคะ วันนี้เนาะ กลายเป็นว่าแบบว่าบอนสวยๆ ไซส์สวยๆนะคะ ซื้อครบ สิบ แถมให้หนึ่ง หรือใครจะต้องการที่แบบว่าอ่าให้จับอ่ากอให้รวมกอให้กอละสามต้นห้าต้นก็บอกได้เลยนะ ถ้าสามต้นป้านันก็จัดให้ได้เลย สามต้นห้าต้นนะคะ ไอ้ส่ง อ่ารอบนี้นะคะ รอบนี้จะสัตจัดส่งให้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันจันทร์นี้จะเป็นวันอ่า วันหยุดนะคะ เฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่สิบนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นวันหยุดของปนเนาะจัดส่งให้เป็นวันอังคารนะคะที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เพื่อนๆก็ดูคลิปแบบช่ำๆกันไปได้เลยนะคะ ดูให้แบบเพลินๆกันไปเลย เตรียมสมุดปากกาจดนะเผื่อมีถูกอกถูกใจจดได้เลย ซื้อ สิบ แถม หนึ่ง นะคะ ค่าส่ง ห้าสิบ บวก สิบ นะคะ วันนี้ดีมากเลยเพื่อนๆจ๋าไซส์เจ็ดสิบไซส์ร้อยป้านันก็มาให้ ห้าสิบ บาทหมดทุกต้นนะคะ เพื่อนๆจ๋าใครพลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะ คลิปนี้นะป้านันก็จะให้ที่แบบว่าอ่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ้าเหนือหัวรัชกาลที่สิบเนาะป้านันก็ให้ต้นละ ห้าสิบ บาททุกต้นนะคะ หน้าไม้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็มาให้ ห้าสิบ บาทนะคะ ซื้อครบสิบแถมให้หนึ่งด้วยนะคะเอาเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกับบอนสีสวยๆราคาเบาๆกันเลยอ่าต้นแรกเลยนะคะ ต้นแรกเลยป้านันให้ปู่ทิมเลยนี่ดูไซส์ใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆจ๋าไซส์นี้ก็คือมันเป็นไซส์อ่าเขาเรียกอะไรขึ้นหน่อแล้วนะนี่สองเท่ากับสองต้นเลยนะ อันนี้ต้นลูกนั้นเนี่ยเพื่อนๆจ๋าอันนี้ต้นแม่เนี่ยยุบไปแล้วเขาขึ้นมาใหม่เอาให้ห้าสิบบาทเท่านั้นคือไซส์หนึ่งร้อยเอาใครไวใครได้นะคะเพื่อนๆจ๋าใครไวใครได้ต้นที่รีวิวนะคะ แคปได้รีบแคปส่งภาพมาถ้าส่งภาพมาป้านันไม่อ่านสักทีก็โทรมาเลยเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปดหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า นะคะ แอดไลน์ก็เบอร์นี้เนาะอ่าต้นแรกผ่านไปปู่ทิม ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมอ่าเพชรบ้านปทุมนะคะแคปได้แคปเลยต่อมาหวานหวานนี่เลยเศรษฐีสุพรรณอ่าอันนี้ก็ไซส์แบบล้นๆกันเลยห้าสิบบาทเศรษฐีสุพรรณยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ บอนใบกลมเดือนเมษาอ่าต้นนี้เดือนเมษานะคะใครเกิดเดือนเมษาอยากเอาไปเลี้ยงดูนะคะเชยชมเดือนเมษาจัดให้เลย ต้นนี้สีกาญจนาภิเษกนี่เพื่อนๆจ๋ามีลูกออกมาแล้วนี่เห็นไหมลูกน้อยออกมาแล้วนะคะมีลูกป้ายสวยด้วยนะคะเอาให้ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าให้ห้าสิบบาททั้งแม่และลูกนะคะวันนี้ใครพลาดไม่ได้เลยนะใครพลาดนี่เสียดายแน่นอนเลยนะคะ ต้นต่อมากระถางต่อมานายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็น นี่ยิ่งแก่เต้นต้นยิ่งสวยอ่านะคะนายทองเหม็นป้านันก็พูดผิดพูดถูกอยู่นี่เนี่ย อันนี้จะเป็นบอนเก่าบอนบ้านๆเราเพชรพันล้านเพชรพันล้านเริ่มกัดสีมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋าเริ่มกัดสีมาแล้ว นะคะ ห้าสิบบาทไม่แพงเลยใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอจัดไปเลยนะคะจัดไปเลยสวยๆต้นนี้ป้านันลืมชื่อนี่สวยด้วยนะเพื่อนๆจ๋าลืมชื่อสวย บอกได้เลยว่าสวยเอาห้าสิบบาทลืมชื่อต้นที่หนึ่งนะคะลืมชื่อต้นที่หนึ่งแคปได้แคปนะสีหวานหวานชมพูหวานหวานนะคะ อ่าต้นต่อมาอันนี้น้องมีชื่อว่าตะวันทอแสงนะคะตะวันทอแสงจะสวยต้นสูงกว่าอ่า เศรษฐีสุพรรณนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ต้นสูงกัดสีสวยชมพูเลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ดูจมูกดูตรงจมูกเขาจะเป็นสีชมพูเขาจะกัดสีนี้เลยนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยเริ่มกัดมาแล้วนะสวยมากบอนตัวนี้นะคะอ่าจัดให้ไปเลยวันนี้เปิดตู้แบบ บอนสวยๆทั้งนั้นเลยให้ราคาเบาๆนะคะให้โปรห้าสิบบาทซื้อครบสิบแถมหนึ่งนะคะ ให้แบบ โปรวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของเหนือหัวรัชกาลที่สิบนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่จัดไปเลยห้าสิบบาทนะคะเมืองใหม่ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าชมพูพญายิ่งโตยิ่งงามนะคะเพื่อนๆจ๋าใครได้เลี้ยงบอนสีแล้วแบบยิ่งเลี้ยงยิ่งรักอ่ะเพื่อนๆจ๋า ยิ่งเลี้ยงยิ่งรักเพราะนางสวยหลากสีนะคะอ่าชมพูพญา อ่าอันนี้อ่า สาววารินอ่านางวาลีอ่าป้านันลืมสลับชื่อนางวาลีอ่ามีจำนวนเยอะๆเลยนะคะนางวาลีนะคะ อ่าต่อมาอันนี้จะเป็นอ่า ทวีลาภนะคะ ว่าทวีลาภก็สวยนะคะ ทวีลาภก็สวยทรงใบนะคะ แข็งแรงทวีลาภชื่อดีมากเลยนะ รูปหัวใจสวยๆกันเลยเพื่อนๆจ๋าออมนาคนะคะ น้องมีชื่อว่าออมนาคสวยมากเลยนะ เพื่อนๆจ๋าดูใบดูใบ เป็นรูปหัวใจสวยมากออมนาคนะคะ ชื่อก็ดีใบก็สวยทรงก็งามนะคะ ต้นนี้ก็ชื่อดีมากกำเนิดทรัพย์นะคะ เพื่อนๆจ๋ากำเนิดทรัพย์ใครยังไม่มีต้องมีเลยนะ ชื่อก็เป็นมงคลนะคะ บอนก็สวยนะคะ ต้นนี้นะคะ กระถางนี้มีสองต้นลูกขึ้นมาแล้ว มงคลทรัพย์นะคะ มงคลทรัพย์ เพื่อนๆเอาไปก็ไปอัพกระถางเลยเด้อดินมันมันแน่นแล้วนะ เพื่อนๆจ๋าจนยุบแล้วลูกขึ้นแล้วนะคะ มงคลทรัพย์อ้าวห้าสิบบาทสองต้นโอ้โหฟุกมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ใครไม่ได้ดูคลิปวันนี้จะต้องเสียดายใครดูแล้วรีบโทรหาเลยนะคะ ราคานี้นะคะ อ่าต้นนี้จะเป็นสาววาริน สาววารินก็ห้าสิบบาทนะคะ สาววาริน ต้นนี้จะเป็นบอนกาบนะคะ เศรษฐีริมนาค โอ้โห ชื่อดีมากเลย เศรษฐีริมนาค ยิ่งแก่ต้นยิ่งสวย จะกัดเป็นสีชมพูนะเพื่อนๆจ๋า ขอบใบออกสีชมพูนะคะ ดูนะคะ สวยมาก เศรษฐีริมนาค ใครยังไม่มีรีบเลยนะ ต้นนี้นะคะ รัตนสินนะคะ รัตนสินนะคะ สวยๆ ป้ายแดงๆกันเลยนะคะ รัตนสิน ต่อมาอันนี้ก็เป็นบอนกาบอีกตัวหนึ่งที่สวย ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภบอนกาบยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ บอนตัวนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นมณีแดงนะคะ มณีแดง สวยๆเลย ชื่อดีมาก มณีแดง กระถางต่อมาต้นนี้จะเป็นตาระแม่กุสุมานะคะ เป็นบอนบานๆสวยๆหวานๆอมตะนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็น นิไทยนิยมไทยนิยมก็สวยนะคะ เพื่อนๆจ๋าดูนะ ใครชอบนะคะ อันนี้จำนวนไม่มากนะคะ เพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนอ้าวใครยังไม่มีนะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนห้าสิบบาทเองเพื่อนๆจ๋าซื้อครบสิบแถมให้หนึ่งด้วยนะคะ สุดยอดของของความงามเลยนะ ต่อมานี้จะเป็นพระนารายณ์พระนารายณ์อ้าวห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทนะคะ พระนารายณ์ใครอยากให้ทำฟอร์มกอสั่งได้เลยต้นนี้จะออกแบบโทนออกจะออกม่วงๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าฤาษีโคบุตรนะคะฤาษีโคบุตรถ้านางแบบกัดสีหมดนะคะ ออกจะเป็นม่วงประกายม่วงไปเลยนะคะ ใบใหญ่ๆมากเลยฤาษีโคบุตร ต้นต่อมานี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่แก้วตาเสือนะคะ พื้นใบออกสี เขียวอ่อนเหลืองอ่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าเอาจัดไปละเม็ดสีแดง อ่า กระจายทั่วใบนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยงามมากอ่าห้าสิบบาทไก่แก้วตาเสือมีจำนวนเหมือนกัน อ่าต้นนี้จะเป็นหลวงปู่ขาวอันนี้อ่าพอนั่นเริ่มกัดสีชมพูมาแล้วนะคะหลวงปู่ขาวเป็นบอนกาบบอนแข้งนะคะอ่าห้าสิบบาทโอ้โหใครได้ดูคลิปนี้นี่สุดยอดเลยนะมีแต่บอนดีๆบอนสวยๆป้านันมาจัดให้นะคะจัดให้โปรซื้อสิบแถมหนึ่งนะคะค่าส่งห้าสิบบวกสิบนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นนกฟีนิกซ์นะคะฟีนิกซ์นี่ดูนะคะแล้วก็มีพญามนบวกไปด้วยสองต้นในกระถางสีกลมกลืนกันเลยเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องแยกก็ได้สีเขา เข้ากันได้เลยห้าสิบบาทสองอย่างนะคะ ถ้าถ้า ต้องการต้นนี้ก็พิมพ์มาบอกป้านันด้วยนะว่านกฟีนิกซ์บวกพญามนนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะพระไวยนะคะพระไวยพระไวยนี่ลูกออกมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋ามีลูกน้อยออกมาแล้วนะคะ โอ้ยสวยงามมากนะคะพระไวยนี่เป็นลูกของขุนแผนนะคะเพื่อนๆจ๋านี่จัดไปเลยห้าสิบบาทมีแต่บอนสวยๆดีๆทั้งนั้นเลยวันนี้นะคะ ใครชมคลิปแล้วห้ามพลาดเลยนะคะ สวยงามป้านันมาจัดโปรให้นะคะอันนี้จะเป็นหลวงราชเสน่หาหวานๆอย่างนี้เลยห้าสิบบาทนะคะหลวงราชเสน่หาใครอยากทำฟอร์มกอบอกได้เลยเด้อ ต่อมาชมพูทวีปนะคะชมพูทวีปเอาจัดไปอยากได้อะไรแคปได้แคปแคปไม่ได้จดเลยอย่าชมเพลินเตรียมสมุดปากกายัง จดเลยนะคะต่อมานี้จะเป็นไก่นะคะไก่สุดสงวนอันนี้มีไม่มากนะคะเพื่อนๆจ๋ามีออเดอร์มาเยอะเลยแต่ป้านันทำทำให้เขาไม่ได้เนาะก็เลยต้องเอามาแบ่งปันเพื่อนๆในคลิปก็แค่รู้สึกว่าจะเห็นแค่สองต้นนะคะเพื่อนๆจ๋านี่แค่นี่อีกต้นหนึ่งนะคะมีไม่เยอะถ้ามีเยอะพอส่งจีนแล้วอันนี้ไม่มีนะคะมีไม่เยอะมาได้แบ่งปันในคลิปนะคะ อ่าใครอยากได้ก็ทักมามีแค่สองต้นนะคะอันนี้มีแค่สองกระถาง อ่าต่อมาจะเป็นไก่นะคะไก่อมรินทร์อ่าใครยังไม่มีนะคะไก่อมรินทร์สีชมพูจะเยอะกว่าไก่ราชาวดีไก่ราชาวดีจะสีขาวเยอะกว่าสีชมพูนะคะอ่าแต่ว่ามีเสน่ห์ทั้งคู่นะคะเพื่อนๆจ๋าสวยถ้าแบบกัดสีเต็มที่นี่เขาจะขึ้นกล้องมากเลยนะสวยมากเลย เพื่อนๆจ๋าตะวันทอแสงต้นนี้เริ่มกัดสีชมพูมาเยอะแล้วถ้าส่วนตัวของป้านันป้านันว่าเขาสวยกว่าเศรษฐีสุพรรณนะ สวยมากสวยแทบจะกัดสีแบบเป็นสีมหาโพธิ์เลยนะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยสวยเอามันไซส์ร้อยนะเพื่อนๆจ๋าป้านันมาให้ในในวัน เฉลิมพระชนมพรรษาจัดให้แบบของสวยๆงามๆมาแบ่งปันกันเนาะเพราะว่าไม่รู้จะให้อะไรเนาะก็ให้บอนสีนี่แหละแต่ในราคาแบบ จับต้องได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยป้านันเอามารวมกันในราคาห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต้นนี้มีซับกับมิ่งมงคลกระถางนี้ได้ได้แพ็คคู่เลยนะคะมิ่งมงคลกับมีซับนะคะแคปได้แคปเลยอันนี้มีไม่ได้นั่นนะได้ให้กระถางเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็นหมอยอดเดชนะคะเป็นบอนใบกลมหมอยอดเดช นี่จะเป็นบอนกาบนี่จะเป็นกาบนาคราชนะคะบอนกาบนาคราช สวยๆหวานๆนี่เลยอันนี้จะเป็นนางวิชุดานะคะนางวิชุดาป้ายสีชมพูนะคะวิชุดา มีซับต้นนี้สวยงามมากเพื่อนๆจ๋าหน้าดั้งเดิมเลยนะคะมีซับอ้าวใครชอบนะคะคมดุดัน อันนี้จะเป็นบอนใบไผ่นะคะบอนใบไผ่ที่เป็น ลูกไม้นะคะเพื่อนๆจ๋ากัดสีสวยมากเพราะป้านันเลือกแม่ไว้นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะกัดสีออกจะเหมือนอพญาหงส์เลยนะเพื่อนๆจ๋ากัดสีออกจะเป็นพญาหงส์เลยใบหนาแข็งแรงนะคะบอนใบไผ่นะคะ ต่อมาต้นนี้นะคะมันจะเหมือนพวกกวนอูเงากวนอูแต่น้องมีชื่อว่ามัตสุหลีอันนี้จะใบใหญ่ใบผึ่งใบหนานะคะเพื่อนๆจ๋าใบจะใหญ่จะกว้างกว่าอ่าพวกกวนอูพวกเงากวนอูนะคะนี่จัดไปเลยห้าสิบบาทมัตสุหลีมีจำนวนเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋าใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอแดงแบบใบยาวๆสวยมากเลยกอหนึ่งก็สามต้นทำได้นะคะใครอยากได้ทำฟอร์มกอแบบสวยๆอลังการก็สามต้นห้าต้นหกต้นจัดไปเลยนะคะห้าสิบบาทเท่านั้นนะ มาต่อตู้ที่สองกันมาต่อตู้ที่สองเอาทศกัณฐ์นี่ทศกัณฐ์นะคะกำลังกัดสีออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้ากัดสีเต็มที่สวยมากเม็ดสีชมพูสีขาวอ่าเขาเรียกอะไรผสมกันแล้วสวยงามมากมีเสน่ห์คือทศกัณฐ์นี้เลยนะคะ ต้นต่อมาอันนี้ก็จะเป็นแบบกัดกัดออกมาเหมือนเหมือนคล้ายๆทศกัณฐ์แต่นางเป็นบอนใบกลมนะคะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นน้องมีชื่อว่าสังนาลายนะคะสังนาลายอันนี้ก็จะกัดเม็ดสีชมพูอ่าสีขาวสลับกันเนาะแบบมันจะประปรายไปด้วยกันก็จะกัดเหมือนอันนี้เลยแต่สีชมพูเข้มนะคะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้อ่าให้อยู่ห้าสิบบาทนะคะ ต้นต่อมาหยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะหยาดฝนผู้ใหญ่โชติใครยังไม่มีสะสมให้ครบทุกตัวนะเพื่อนๆจ๋าราคานี้ต้องมีให้ครบทุกตัวเด้อห้าสิบบาทไซส์แบบอือหือ อ่าต้นต่อมานี้น้องมีชื่อว่าสีเทพารักษ์นะคะสีเทพารักษ์สวยไหมสวยไหม ต่อมาชื่อมหาโลหะนะคะ ชื่อแบบเหมือนแบบ มีมนต์ขลังนะคะ มหาโลหะแต่สีหวานเลยนะคะ สีชมพูหวานๆเลยห้าสิบบาท มหาโลหะ ต้นนี้ป้านันลืมชื่อเพื่อนๆจ๋าสวยงามมากเลยนะ แม่เขาว่าลืมชื่อนะคะอ้าวป้านันก็มาแบ่งปันให้หนึ่งกระถางนะคะ ให้หนึ่งกระถาง เพราะว่านางนางแบบสวยงามจริงๆเอามาแบ่งให้หนึ่งกระถางใครไวใครได้นะคะ แคปเลย บอกป้านันลืมชื่อ ไม่รู้ว่าต้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเพื่อนๆจ๋า ต้นที่เท่าไหร่แล้วเนาะที่ที่ ที่สามหรือที่สี่แล้วไม่รู้เนี่ยอ่ะจัดไปถ้าแคปภาพได้ก็แคปนะ ถ้าแคปไม่ได้ก็บอกว่าเป็นบอนใบไผ่ที่ป้านันลืมชื่อนะคะ อ่ะกระถางต่อมานี่น้องมีชื่อว่าทองพันช่างชื่อดีด้วยเด้อชื่อดีด้วยทองพันช่างนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้นะคะโอ้ยสวยทุกอย่างเลยเพื่อนๆเลยสวยงามวันนี้มาปล่อยแบบ แบ่งปันสุดๆเลยอ่ะกระถางนี้อ้าวโชคดีอีกแล้วนาทีทอง ใบไผ่กับณเมืองนนท์นะคะใบไผ่ที่ว่าป้านันบอกว่าป้านันคัดแม่ไว้นะต้นนี้ยังไม่มีชื่อนะคะใบไผ่ต้นเนี้ยนางจะสวยมากที่แบบว่าแก่พอแก่ต้นแล้วนางจะเหมือนพญาหงส์อ่ะเนี่ยต้นเนี้ย สวย แต่นางไม่มีหูเหมือนพญาหงส์แต่เรื่องลายเรื่องกัดสีมาเหมือนพญาหงส์ปิ๊เลยอ่าจัดไปห้าสิบบาท ต้นนี้น้องมีชื่อว่าร่ำรวยอ้าวใครยังไม่มีนะคะชื่อนี้ร่ำรวยชื่อดีมากเลย กระถางนี้นาทีทองอีกแล้วรัตนสิน กับอ่า กับ สาววารินรัตนสินกับสาววารินมีสองต้นในกระถางห้าสิบบาท ต่อมามณีทองมณีทองโอ้ยสวยจึ้งเลยเพื่อนๆจ๋า ห้าสิบบาท ต่อมาต้นนี้จะเป็นหยกกำมะหยี่หยกกำมะหยี่นะคะอันนี้ก็มีจำนวนเยอะนะคะเพื่อนๆจ๋าหยกกำมะหยี่นี่จะเป็นจุลพลนะคะหน้าออกเป็นสามเหลี่ยมกัดสีสวยมากนะคะเพื่อนๆจ๋าจุลพลกัดสีสวยมากใหญ่ๆเลยนะ มีจำนวนให้ไม่มากนะคะจุลพลมีจำนวนไม่มาก วังทองวังทองป้านันก็มีแบ่งปันให้ให้สองกระถางเท่านั้นนะคะให้สองกระถางเท่านั้นวังทองนะคะ อันนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะก็เป็นบอนกาบบอนแข้งกัดสีชมพูสวยๆตอนโตนะคะสวยงามมากต้นนี้ ถ้าใครสนใจไซส์ใหญ่หรืออะไรก็ทักถามมากันได้นะคะไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์กระถางหกกระถางแปดนะคะก็ทักถามมากันได้ป้านันก็มีแบ่งปันให้แค่ว่าวันนี้ป้านันไม่ได้ทำคลิปให้นะคะทำอ่าก็แค่พามาชมนะคะป้านันทำคลิปไซส์ห้าสิบบาทนะคะแต่ถ้าใครสนใจไซส์ใหญ่อ่าแบบว่าป้านันอัพกระถางแล้วน้องก็แข็งแรงก็ทักถามมากันได้ส่วนตัวเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าหลังไมค์เลยนะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปดหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า โทรมากันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ป้านันก็จะ ทำคลิปแค่สองตู้ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็มาแบ่งปันให้อยู่ที่สองตู้เนาะให้อยู่ที่สองตู้ราคาห้าสิบบาทนะคะราคาห้าสิบบาทซื้อครบสิบป้านันแถมให้หนึ่งต้นนะคะวันนี้โปรสิบแถมหนึ่งนะคะค่าส่งห้าสิบบวกสิบนะคะเบอร์โทรหรือเบอร์ add ไลน์ศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดห้านะคะสนใจต้นไหนสะดุดตาต้นไหนทักถามมากันได้เลยนะคะจดชื่อถามป้านันมาได้เลยต้นไหนที่ไม่ได้พูดไม่ได้เอ่ยถามได้นะคะให้ห้าสิบบาททุกต้นเลยมีแต่บอนสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้แบ่งให้สองตู้นะคะแบ่งให้สองตู้นะคะเดี๋ยววันหลังป้านันมาทำคลิปให้อีกนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าต้นที่ป้านันรีวิวหมดแล้วเดี๋ยวป้านันไปทำตู้ใหม่ให้เนาะแต่ถ้าใครชอบคลิปวันนี้นะคะถูกอกถูกใจคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้านันด้วยถูกอกถูกใจต้นไม้ก็รีบโทรรีบทักมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีทุกคนและขอบคุณทุกออเดอร์นะคะขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันนะคะสวัสดีค่ะ